ไปทำงานต่างประเทศ 5 ปี ส่งเงินให้เมียทุกเดือน วันกลับบ้าน เธอมีครอบครัวใหม่ สมหมายแต่งงานกับรัตนามา 7 ปี 5 ปีก่อน ครอบครัวลำบาก มีหนี้สินเยอะ สมหมายตัดสินใจไปทำงานต่างประเทศ ผมไปทำงานส่งเงินมาให้นะ รอผม 5 ปี รัตนาพยักหน้า น้ำตาคลอ รอค่ะ สมหมายบินไปทำงานก่อสร้างตะวันออกกลาง เงินเดือน 40,000 บาท เขาส่งกลับมา 30,000 บาททุกเดือน สลิปโอนเงินต่างประเทศ เขาถ่ายรูปเก็บไว้ทุกครั้ง 5 ปี 60 เดือน รวม 1,800,000 บาท 5 ปีที่สมหมายอยู่ต่างประเทศ ทำงานกลางแดดร้อน 40 องศา วันละ 12 ชั่วโมง คิดถึงบ้าน คิดถึงเมีย โทรหาทุกอาทิตย์ เป็นไงบ้าง คิดถึงนะ แต่ปีที่ 3 รัตนาเริ่มรับสายน้อยลง ยุ่งๆ ค่ะ เดี๋ยวโทรกลับนะ แต่ไม่เคยโทรกลับ สมหมายคิดว่าเมียคงเหนื่อย ส่งเงินเพิ่มให้อีกเดือนละ 5,000 จนเดือนก่อนจะกลับ โทรศัพท์ดัง ป้าข้างบ้านโทรมา หมาย ป้าไม่รู้จะบอกดีไหม แต่รัตนาเขา เขาเป็นอะไรครับป้า มีผู้ชายมาอยู่ด้วย นานแล้วหลาน สมหมายหัวใจเต้นแรง ป้าเข้าใจผิดมั้งครับ รัตนาไม่ทำแบบนั้น ป้าก็หวังว่าป้าเข้าใจผิด สมหมายวางสาย ไม่อยากเชื่อ ครบ 5 ปี สมหมายกลับไทย ตลอดทางกลับบ้าน เขาคิดถึงคำพูดป้าข้างบ้าน ไม่จริงหรอก รัตนาไม่ทำแบบนั้น แต่พอถึงบ้าน มีรถกระบะคันหนึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน คันเดียวกับที่ป้าเคยบอก และผู้ชายคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านของเขา สมหมายยืนแข็งทื่อ กระเป๋าหล่นจากมือ ป้าไม่ได้เข้าใจผิด รัตนาวิ่งออกมา หน้าซีด พี่ พี่กลับมาแล้วเหรอ นี่ใคร รัตนาเงียบ ผู้ชายคนนั้นตอบแทน ผมอยู่ด้วยกันกับเขา 3 ปีแล้ว สมหมายน้ำตาไหล 3 ปีที่เขาไม่ยอมเชื่อ 5 ปีที่ผมทำงานต่างประเทศ ส่งเงินมาให้ทุกเดือน 1,800,000 บาท รัตนาก้มหน้า เงินมันก็หมดไปกับค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายอะไร ที่ต้องมีผู้ชายอื่นมาอยู่บ้านผม รัตนาตอบเบาๆ พี่ไม่อยู่ หนูเหงา สมหมายหัวใจแตกสลาย 5 ปีที่ผมทำงานกลางแดดร้อน นอนห้องแคบๆ กับคนอีก 10 คน ผมบอกว่า รอผม แต่เธอไม่ได้รอแม้แต่วันเดียว สมหมายเปิดโทรศัพท์ สลิปโอนเงินทุกเดือน 5 ปี 60 ครั้ง หลักฐานทุกบาทที่เขาส่งมา เขาถ่ายรูปทุกสลิป ส่งให้ทนาย ผมมีหลักฐานการส่งเงินทุกเดือนครับ แล้วเขาหยิบกระเป๋าขึ้นมา เดินออกจากบ้านหลังนั้น บ้านที่เขาส่งเงินมาผ่อน แต่ไม่ใช่บ้านของเขาอีกต่อไป สมหมายกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ เงินเก็บที่เหลือ 100,000 บาท แต่เขามีประสบการณ์ 5 ปีในงานก่อสร้างต่างประเทศ เขาเริ่มรับเหมางานก่อสร้างเล็กๆ ฝีมือที่ฝึกมาจากต่างประเทศ คนบอกต่อ งานแรก ต่อเติมบ้าน ได้ 30,000 บาท งานที่สอง สร้างห้องเช่า ได้ 80,000 บาท 2 ปีต่อมา สมหมายมีทีมงาน 15 คน รับเหมาก่อสร้างทั้งหลัง รายได้เดือนละ 100,000 บาท และเงินเก็บในบัญชี 600,000 บาท ชื่อเขาคนเดียว วันหนึ่งรัตนาโทรมา พี่หมาย ผู้ชายคนนั้นหนีไปแล้ว หนูไม่มีใครเลย สมหมายเปิดดูสลิปโอนเงินในโทรศัพท์ จำสลิปพวกนี้ได้ไหม 5 ปีที่ผมส่งมาให้ 1,800,000 บาท ผมนอนห้องแคบๆ กับคนอีก 10 คน ทำงานกลางแดดร้อน แต่เธอใช้เงินผมอยู่กับผู้ชายอื่น วันนี้ไม่มีใครดูแลเธอ ก็เป็นเรื่องของเธอแล้วนะ ผมดูแลตัวเองได้แล้ว 5 ปีที่ผมอยู่ไกล ผมเรียนรู้ว่าต้องดูแลตัวเองก่อน 5 ปีที่เขาไปทำงานต่างประเทศ ส่งเงินให้เมียทุกเดือน วันกลับบ้าน เธอมีครอบครัวใหม่ 2 ปีที่เขาทำงานเพื่อตัวเอง วันนี้เขามีธุรกิจของตัวเอง อย่าส่งความรักไปให้คนที่ไม่รอเรา เพราะวันที่เรากลับมา เราอาจไม่มีที่ให้กลับ ถ้าเรื่องนี้ทำให้คุณเห็นคุณค่าของคนที่รอคอย กดแชร์ให้คนที่คุณรักได้เห็นด้วยนะคะ